สวัสดีค่ะ สวัสดีเนี่ย <laughs> ข้าจะยิ้มอยู่
สวัสดีจ้าซินดี้เด้อจ้า
สวัสดีค่ะนีน่านะคะ ก็เป็นช่องนีน่า ซินดี้แอบแซบนะคะ ก็มื้อนี้นะคะ พี่น้องได้ แกงส้มปลาทูสดนะคะ แกงส้มปลาทูสด ครูใหญ่ค่ะ ไปเฮ็ดมาฝากถุงบักใหญ่นึงเลยนะจ๊ะ ไปเอาอยู่บ้านเพิ่นมาเมื่อเช้านี้ ครูบาอาจารย์ของนีน่าเองค่ะ เป็นคนทำวันนี้นะคะ <laughs> โอเค มากินมื้อนี้กินแบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง ฝนมันตก ฝนตกหมดคืนเลยตั้งแต่ 5 ทุ่มจนฮอดเช้านี้ก็ยังตกอยู่จ้ะ ตกจนน้ำสิท่วมบ้านแล้วตอนนี้ กินข้าวเจ้าด้วยค่ะมื้อนี้ ขอลองชิมซิฝีมือครู
ข้าวเจ้าจ้า
ขอกินข้าวเจ้า อร่อยอ่ะ เพิ่งได้ชิมไหมเนี่ย ฝีมือครูอร่อยมากเลยอ่ะ ครูของนีน่าเองค่ะ ตอนนี้แกก็ ยังดูดวงทั่วราชอาณาจักรเหมือนเดิมค่ะ
ทั่วโลก
<laughs> ทั่วโลก
แกดูโลก
ทั่วโลกค่ะ ทั่วโลกส่วนใหญ่แกจะดูดวงให้ชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าแกพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ครูของนีน่า แกอินเตอร์ค่ะ ไปต่างประเทศ
สายอินเตอร์จ้ะ
สายอินเตอร์ สายเกาหลี ปลาทูสดนะเนี่ย ตัวใหญ่ๆจ้ะ มึงดู ซิมเนี่ย เพิ่นเฮ็ดแนวกินมาให้ดีๆค่ะ บางมื้อก็เอามาเป็นหม้อบักใหญ่นึง
ปลาทูบ่จ้ะ
ปลาทูสด เรียกว่าปลาทูสด
สดกันนะจ้ะ
แซ่บแซ่บ
เนื้อคือแน่นดีแต่จ้ะ
อร่อย อร่อยมาก กินง่ายๆมื้อนี้ โชคดีที่มีข้าวกินนะวันนี้นะเรา เพราะมันฝนตกทั้งวันเลย ไม่กล้าออกไปไหนแล้วเนี่ย เพราะว่าหาของกินกันยากยากค่ะฝนตกเนี่ย
อืม
ระวังกลาง อันนี้ก็เป็นปิ้งไก่ค่ะปิ้งไก่ปิ้งไก่บ้านไก่บ้านได้พี่น้องบ่แม่นไก่พันธุ์ ไก่บ้านนัวนัว
หากินยากเด้อจ้ะ
ไม้หนึ่งก็ไม้ละ100พู้นเด้อจ้ะ เนี่ยไม้หนึ่งไม้ละ100เพิ่นขาย บ่ได้ขายถูกๆเด้เหมือนแบบ เออ แบบ คือไก่ย่างทั่วไปอะ นัวลึก อืม อืม อืม
เอ้ยน้องจับตา
แม่หนูอยากดูการ์ตูน
เหรอคะ โทรศัพท์ด้วยค่ะ
หนูอยากให้ซินดี้เปิด
โอเค
น้องฉันได้เปิดให้จ้า
กินข้าวไหม ทำไมหนูตาลอยๆอย่างนั้นล่ะ
น้องเกตาง่วงนอนบ่จ้ะ
อืม
ที่แอบอีกชั้นหรือเปล่า
อ้อแอบอีกแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะที่แอบของเธอค่ะ โอ้แสบของเพิ่นตลอดเนาะ กินหมดบ่ละเฮ้อมื้อนี้เฮา
สิบ่เบิดดอกจ้ะ
หลายเนาะ
ครูบอกว่าเพิ่นสิเอาไปวัดนำเด้อจ้ะ
บ่ เพิ่นให้ไปวัดนำบ่จ๊ะ
นี่เฮ็ดไปวัดนั่นล่ะจ้ะ
อืม
เราก็กินเหลือของพระนั่นล่ะจ้ะ
แม่นเฮากินก่อนเพิ่นบ่กินก่อนพระมั้งเนี่ยเบิ่งทรง อืม
เอาบุญเอาบุญจ้ะ
อืม อร่อย
ใส่เห็ดนำนี่จ้ะสิ้นสอบนี่จ้ะนี่ สิ้นมักกินเห็ด
บักฮุง
บักฮุ่งกับของวัดน่ะจ้ะ เพิ่นทานมา เอามาเฮ็ด
<laughs> อีหลีบ่ บอกอีหลีหรือบอกเล่นเนี่ย
เอาอีหลีอะจ้ะ
ครูเพิ่นว่าบ่
แม่น
อืม
ป้าเพิ่นพระเพิ่นทานมาต่อแม่จ้ะเขามาทำบุญ
อืม อืม
ทานมาเรื่อยๆจ้ะสรุปแล้วก็ได้กลับไปหาพระคือเก่าแม่จ้ะ
อืม นั่นบ่ นีน่าไม่ได้ไปเอาเองอะซินดี้เป็นคนไปเอากับข้าวกับครูเมื่อเช้าก็เลยไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย อืม แซ่บ แกงส้มปลาทูสด อันเนี้ยตัวใหญ่ๆคือปลาทูสด อร่อย แต่ก้างมันก็จะเยอะๆหน่อย มื้อหน้าเราสั่งเมนูครูบ่ ให้ครูเฮ็ดให้กินอีก
ครูบอกว่า <coughs> ครูเบิ่งดวงก็พอละจ้ะ <laughs> ครูบอก
ฝากบอกไปถึงครู มื้อหน้าเอาก้อยหอยเด้อค่ะครูว่าซั่น <laughs> ให้ครูไปงมหอย
แบบเพชรเวทครูนะจ้ะ ผัดหอยใส่อิหยังก่อหึ ใส่ขมิ้นบ่จ้ะเดี๋ยวนะ ครูก็ไปงมมาให้กิน หน้าแดดหน้าดำหมดจ้ะ
ครูไปงมหอยอีหลีมื้อนั้นอยู่ เขาเอิ้นอิหยังอยู่ไอ้
เพื่อนอย่าง
อยู่เป็นเขื่อนไม่เป็นเขื่อน เขื่อนน้ำตื้นๆน่ะนะค่ะพี่น้องครูก็ไปงม ครูไปงมกับลูกกับหลานเพิ่นเนาะได้มาหม้อบักใหญ่หนึ่งหม้อคุดำใหญ่ๆอะเพิ่นก็เอามาให้นีน่าเบิ่งว่านี่ครูไปเก็บมาไปงมหอยมาเป็นแบบเก็บแบบฟรีเลยเด้อค่ะบ่มีเสียค่าเก็บหยังเดะ
หนองสาธารณะนะจ้ะ
ไผ เป็นหนองสาธารณะไผได้เท่าใดก็แล้วแต่เจ้าประมาณนี้ เพิ่นก็เอามาผัดให้กินมา แกงคั่วหอยขมให้กินมาผัดฉ่าให้กินแต่ว่ารอบนี้คันได้กินก็อยากกิน <laughs> กินก้อยหอยเด้อครู
เอา
<laughs> ฝากบอกถึงครูด้วยครูดูคลิปอยู่นี่อยู่
เผ็ดเว้นกูนะจ้ะ ตลอดเลยจ้ะพวกเฮานี่
อืม
ครูเพิ่นเมตตานะจ๊ะ
แซวๆ
ครูเพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ
อืมแกชอบทำกับข้าว และทำกับข้าวแต่ละอย่างนี่คือแบบไม่มีชื่อเมนู คือแล้วแต่จะทำอะไรคือแล้วแต่จะเอาอะไรใส่แต่มันออกมาก็อร่อยประมาณนั้นน่ะอืม <laughs> รอบนี้ก็ไคแน่สบายท้องได้กินแกงส้ม <laughs> รอบก่อนนี่ก็ย้านๆอยู่จ้า <laughs> บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังให้กิน <laughs> มีการแซวครูนะ
คันครูได้ยินเนี่ยครูก็
เออ เดี๋ยวตอนนี้จะขอเมา เมาท์มอยถึงครูหน่อยรอบก่อนน่ะครูเพิ่นเอาไอ้ ไอ้ปลามาให้หม้อบักใหญ่หนึ่งก็ถามเพิ่นว่าเฮ็ดหยังให้กินจ้ะอันนี้แม่นนึ่งปลาอยู่ว่าครัวบ่เป็นผัดปลา ผัดปลาใส่หัวสิงไคใส่บักพริกใส่ข่าแต่ว่าใส่ไปใส่มาน้ำมันจงลง กลายเป็นต้มปลาจากผัดปลาเป็นกลายเป็นต้มปลาแต่ว่ากินได้บ่กินได้ แต่ว่าประเด็นก็คือปลาที่เพิ่นเอามาเฮ็ดให้น่ะมันโตส่ำนี่ค่ะ โตส่ำฝ่ามือ แล้วมันก็โตส่ำปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่หน้าบ้านบ่อหน้าบ้านพอดี เออเป็นปลานิลปลากาปลาเข็ง เพิ่นเลี้ยงไว้ เลี้ยงแบบปลาสวยงามนะคะครูเพิ่นเอามาเลี้ยงนีน่าก็เข้าใจว่าครูเอาปลาบ่ออยู่หน้าบ้านนะคะ มาเฮ็ดกิน เกิดอาการแบบว่าบ่กล้ากินอีกเลยปลาที่ครูเอามาเฮ็ดให้กิน ไปหาครูอยู่บ้านครูเลยบอกว่าไผจะเป็นบ้าเอาปลาอยู่หน้าบ้านมาเฮ็ดกินว่าซั่น
แซวกัน
มันเป็นปลาสวยงามอะนะคะเพิ่นเอามาเลี้ยงเออเพิ่นเอาไปซื้ออยู่ตลาดสดเพิ่นว่าแนวนี้ อืม
สิ้นแซวซื่อดอกจ้า
เออ มีคนใส่ไฟครูแหมหนูก็เข้าใจว่าครูอะเพิ่นเอาปลาอยู่หน้าบ้านที่เลี้ยงไว้อะมาฆ่าเฮ็ดกินที่จริงครูบอกว่าบ่แม่นอีเนี่ยอีเนี่ยอีโตดีบอกนีน่าว่า ครูเอาปลาหน้าบ้านน่ะที่เลี้ยงไว้น่ารักน่ารักน่ะมาเฮ็ดกินนีน่าก็เลยบ่กล้ากินอีกเลยว่าซั่น <laughs>
<laughs>
กินไปตัวเดียวแล้วครึ่งตัวโอ้มีการเว้าแบบนี้นีน่าก็แบบหยุดเลยบ่กล้ากินอีกเลยครูบอกว่ามาเอากับข้าวนีน่าก็บ่กล้าไปเอากับข้าวกับครูมาหลายมื้อแล้วเพราะว่าย้าน
อืม
สงสารปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้เลี้ยงแต่ตัวน้อยๆส่ำเนี่ยส่ำเนี่ยเป็นปลาหยังเกาะปลานิลปลาเข็งตัวน้อยๆอะ แล้วเพิ่นก็เลี้ยงเพื่อความงามสวยงามในบ้านเพิ่นน่ะเนาะ <laughs> นีน่าก็เข้าใจแบบนั้นเออ ไปดูแล้วครูบอกว่าครูไม่ได้เอามาครูเอามาจากตลาดครูบอกเงี้ยเออ
ครูเพิ่นบ่ฆ่าสัตว์ดอกจ้า
อืม มีแต่ผู้เอามาให้เพิ่น เอาให้เพิ่นมาขายเอง บ่แม่นเด้อจ๊ะแซวครู อืม
อ่ะ อันนี้น่ะเว้าแล้วล่ะบ่จ้า
อืมครูของนีน่าแก ลูกศิษย์เยอะเยอะมากแล้วก็คิวยาวตั้ง
ซินดี้
แต่เช้าจนค่ำอ่ะ
จ๋า
อืม ลูกศิษย์ยาวกว่านีน่าอีก อืม ยาวกว่านีน่าแต่ว่าแกอินเตอร์ค่ะแกอินเตอร์ รู้สึกแกส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมดเลย อยู่เมืองไทยไม่มี ร้อยละหนึ่ง อืม เป็นบุญเฮาแล้วสิ้นดีที่ได้กินฝีมือครูอ่ะ
โอ้บุญสิ้นดีละจ้ะ
อืม
สิ้นดีก็บอกว่าโอ้ยเป็นบุญสิ้นดีละจ้ะ บอกกับครูอยู่เมื่อกี้จ้ะ
อืม
ครูบอกโอ้ยเว้าคือเนาะพะนะ
อืม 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 กินไปกินมาน้ำหมดแล้วเด้อ อืม
นี่อิ่มไหมจ้ะ
กลางมันเยอะ อืม อืม
อืม
จอมกวน
ไม่ให้แอบคลิป
เอา
โอเค ก็ ประมาณนี้แหล้วค่ะ มันเดี๋ยวอีหมูหน่อยมันจะกวนละบัดนี้ แซ่บหลายค่ะพี่น้องแกงส้มใส่ปลาทูสดแล้วก็ ใส่บักฮุง เป็นของที่เพิ่นทานมาให้เนาะ หลวงพ่ออยู่วัดเพิ่นเอามาให้แม่ออกแม่ออกก็เอามาให้ครูครูก็เอามาให้นีน่ากินเองบัดนี้ <laughs> โอเค อืม ลาละ
ลาแล้วบ่จ้ะ
พอเนาะบัดนี้เนาะเฮาเนาะ
สวัสดีจ้าขอบคุณนะจ้า
ขอให้ทุกคนนะคะรวยๆปังๆนะคะ สาธุสาธุ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย น้องแกตาบ๊ายบายแล้วจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ต้องบ๊ายบาย
เอา
<laughs>